อ่ะเรื่องราวต่อไปฮะคุณจะทำยังไงคุณผู้ชมผมถามหน่อยถ้าเผอิญคุณจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้าน
อืม
เอาไว้รอซ่อมอ่ะเออมันขี่ไม่ได้ก็จอดไว้ที่บ้านแหละเออวันดีคืนดีกลับมา
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ไปไหนอ่ะเฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
อ้าว มีคนเอาไปซ่อมให้เปล่า
ใครจะเอาไป
คนในบ้านหวังดีเอาไปซ่อมให้เห็นมันเสียมานานแล้วอะไรเงี้ย
ใกล้เคียง
เอาเหรอเหรอ
เออหวังดีเหมือนกันแต่หวังดีกลัวว่าจะรกหน้าบ้านคุณยายฮะก็เลยขายมอเตอร์ไซค์ไปเลยขายไปเลยฮะขายให้หลาน
เอาก็ดีได้เงินมาโอเค
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะ
เอาก็ต้องไล่หลายพันน่ะอะ
ได้หนึ่งพัน
อ้าว
เอาไปชมภาพก่อนเอาไปชมภาพก่อนนี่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 ฮะนี่คนที่รับซื้อฮะรับซื้อของเก่าผมตีความว่าแกตีเป็นน้ำหนัก
อ๋อ
แน่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละนะฮะ
อ๋อ เป็นรับซื้อของเก่าก็เลยมายกไป แล้วก็น่าจะเป็นน้ำหนักเลยให้พันหนึ่งเงี้ยเหรอ
ถูกต้องตอนแรกเลยเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยคุณยายบอกคนที่มาซื้อบอกขอ สองพัน ได้ไหมขอสองพัน
อ๋อ
ได้ไหมคนที่มารับซื้อบอกว่าไม่มี
เออ
มีติดอยู่พันเดียว
อ๋อ
คุณยายบอกว่าอ้าวพันเดียวก็ยังดีเอามาเหอะก็คงหวังดีกลัวจะรกหน้าบ้านอ่ะนะฮะปรากฏว่าปรากฏว่าเจ้าของมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นหลานกลับมาก็ตกใจสิว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์จอดไปหน้าบ้านคุณผู้ชมมันหายไปไหนนะฮะก็ไปคุยกับคุณยายคุณยายคนนี้ชื่อว่าคุณยายส้วนนะฮะอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะคุณยายก็พอพอหลานมาถามบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไปไหนเห็นไหมอ่ะคุณยายบอกว่าก็เห็นอยู่นะ
เออ ค่ะ อืม
เออแต่ว่ามันไปไหนวะ
อืม
เออยายยังงงเลยนะ
ยายหลงๆลืมๆ
ยายยังคิดเลยเออมันไปไหนอ่ะ
ไปไหนนะลืมนะ
เออมันไปไหนนะคิดไปคิดมาอ๋อขายไปแล้ว
อืม นี่ไงได้พันหนึ่งเลยนะหลาน
เออนี่ไงลูกนี่ไงลูกยาย
นี่เป็นไง เป็นไง ยายขายให้
ยายขายให้
ยายไม่ต้องหนักใจหลาน ไม่ต้องวุ่นวายหลาน
ได้พันหนึ่ง
โอ้
ไปเอาเงินมาให้หลานโอ้ยหัวจะปวด
เอาจริงๆ หลานซุดนะเป็นอย่างนั้น
ก็สุดดิไม่สุดได้ยังไงอ่ะมอไซค์หนึ่งคันขายไปพันเดียวอ่ะนะฮะ
อ๋อโถคุณยายก็หวังด
ก็ใช่ไงก็หวังดีหวังดีแต่คุณยายน่ารักนะรักน่ารักตรงที่ว่าเออมอเตอร์ไซค์ไปไหนอ่ะ
ี ยายก็ลืม
เรานึกขึ้นได้อ๋ออ๋อขายไปให้แล้ว
ขายไปเองเอ
เอออย่างนี้นะฮะก็ก็เข้าใจแหละคุณยายก็น่ารักแหละก็หวังดีอ่ะแต่ก็ก็แบบหลงหลงลืมลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ อาค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะฮะทางเจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ไปไปเอ่อเหมือนไปแจ้งความอะไรอย่างนี้แหละนะฮะเหมือนเหมือนไปไปขอความช่วยเหลือใช้คำว่าแจ้งความเลยแต่ว่าก็คือเขาก็กลัวว่าเหมือนจะมีมิจฉาชีพมาหลอกคุณยายหรือเปล่าด้วยตอนแรกนะตอนแรก
อืม อ๋อเออ เป็นไปได้เออเป็นไปได้ เออ
เออเพราะนั้นก็คือต้องไปแจ้งความไว้ก่อนก็ไปลงเอาไว้นะฮะที่สภ.สำโรงเหนือนะฮะสุดท้ายก็ตามตัวจนเจอ
ค่ะ
นะฮะผู้ชายผู้หญิงที่เขามารับซื้อไปเขาก็บอกว่านี่ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย
ก็เห็นคุณยายขาย
ก็เห็นขายอ่ะ
เออ
เออเห็นบอกว่าลกก็เลยเอาไป
อา สุดท้ายก็คือคืนจักรยานยนต์ให้ แล้วก็คืนเงิน หนึ่งพัน บาทไป จบแล้วก็จบด้วยดี
เออถึง ถึงได้รู้ไงว่าเขามาเล่าให้ฟังทีหลังตอนนั้นคุณยายขอสองพันนะ
<chuckles> เนี่ยให้พันเดียว
เนี่ยเขามาเล่าให้ฟัง
เออโถ
เอ ออ่ะน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
เอ๊ย เออค่ะ
นะครับ